ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่องเริ่มใช้แล้วทั่วประเทศ ระบบตัดคะแนนเสริมสร้างวินัยจราจรกับ 6 เรื่องต้องรู้ 1. ขับรถต้องมีใบขับขี่ โดยผู้ขับขี่ทุกคนมี 12 คะแนน 2. ทำผิดกฎจราจรใน 20 ฐานความผิดที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุ หรือไม่ชำระค่าปรับจราจร ถูกตัดคะแนนตั้งแต่ 1-4 คะแนน ขึ้นอยู่กับความผิด 3. หากถูกตัดคะแนนจนเหลือศูนย์จะถูกพักใช้ใบขับขี่ 90 วัน 4. ฝ่าฝืนขับรถในช่วงถูกพักใบขับขี่ มีโทษจำคุก 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท 5. คืนคะแนนได้ด้วยการเข้าอบรมกับกรมการขนส่งทางบก หรือรอให้ครบ 1 ปี จะได้คะแนนคืนอัตโนมัติ 6. หากถูกพักใช้ใบขับขี่เป็นครั้งที่ 3 ภายในรอบ 3 ปี อาจถูกพักใช้ใบขับขี่มากกว่า 90 วัน และหลังจากนั้นภายใน 1 ปี หากถูกตัดคะแนนอีกจะถูกพักใช้ใบขับขี่เป็นครั้งที่ 4 อาจถูกเพิกถอนใบขับขี่ทุกประเภทสำหรับการตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถมี 2 แบบ ดังนี้ แบบที่ 1 ตัดคะแนนทันทีที่ทำผิด ตัด 1 คะแนน เช่น ขับรถเร็วเกินกำหนด ขับรถบนทางเท้า ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ไม่สวมหมวกกันน็อก ใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถ ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย ไม่หลบรถฉุกเฉิน ขับรถโดยประมาทหน้าหวาดเสียว ขับรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหรือเปลี่ยนแปลงปิดบัง ไม่ติดป้ายภาษี ตัด 2 คะแนน เช่น ขับรถฝ่าไฟแดง ขับรถย้อนศร ขับรถในระหว่างโดนพักใช้หรือเพิกถอนใบขับขี่ ตัด 3 คะแนน เช่น ขับรถในขณะหย่อนความสามารถ ขับผิดวิสัยคนขับรถธรรมดา ขับรถชนแล้วหนี ตัด 4 คะแนน เช่น เมาแล้วขับ ขับรถในขณะเสพยาเสพติด แข่งรถในทางโดยไม่ได้รับอนุญาต ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น แบบที่ 2 ตัดคะแนนเมื่อไม่ชำระค่าปรับตามใบสั่ง เช่น ฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรในทาง ไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่ ขับรถไม่ชิดซ้าย จอดในที่ห้ามจอด และหากค้างชำระ 1 ใบสั่ง ก็จะถูกตัดอีก 1 คะแนน กรณีคะแนนเหลือศูนย์จนถูกสั่งพักใบขับขี่ 90 วัน หากเข้าร่วมการอบรมและอบรมผ่าน จะได้คืน 12 คะแนนทันที อบรมไม่ผ่านไม่เข้ารับการอบรม จะได้คืนเพียง 8 คะแนน หากครบ 1 ปีไม่ทำผิดกฎจราจรอีก จะได้คืน 4 คะแนนที่เหลือ อบรมกับกรมการขนส่งทางบก เมื่อคะแนนเหลือน้อยกว่า 6 คะแนน เข้าอบรมเพื่อคืนคะแนนได้ แต่ทำได้ปีละ 2 ครั้งเท่านั้น อบรมครั้งแรกได้คืนไม่เกิน 12 คะแนน ครั้งที่ 2 ได้คืนไม่เกิน 6 คะแนน คะแนนที่ถูกตัดในแต่ละครั้งเมื่อครบ 1 ปีจะได้คืนอัตโนมัติ ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด